หลงบอก
เขาก็จะเล่นเสนอหน้า เดี๋ยวก็โดนหรอก
อ๋อนี่น่ะเหรอ
เอามา
ที่มีนามว่าอุรสา พระราชธิดา ของขุนสงคราม และเมื่อไม่นาน ตัวเรานานโยมเองก็ได้ยินมาว่า พระธิดาอุรสาคือตัวรางวัล ที่จะมอบให้กับขุนแผนแห่งแคว้นพะเยา เมื่อยามใด ที่ขุนแผนได้รบชนะ เหนือเมืองงาย เรานานยมก็ได้ยินมานานแล้ว ไม่คิดเลย ว่าไม่ได้มาเจอตัวต่อตัวแบบนี้ จะทำให้รู้สึก หวาดกลัว ทำอะไรไม่ได้ พูดอะไรก็ไม่ค่อยจะออก
อืม
อย่างที่คนเขาได้บอกกันไว้ ไม่ว่าชายใดมาเจอก็ต้องกลัวกันไปตามๆกัน
เออ
น่าเกรงขามซะยิ่งนักพระราชธิดาอุรสา น่ากลัวจังเลยกลัวปุดๆกลัวจุงเบย
โอ้ นี่
เออ
ปากของเจ้าจะบอกว่ากลัวเรา
ก็กลัวไง
แต่สายตาและท่าทางของเจ้า
กลัวนะเนี่ย
มันเหมือนล้อเลียน แล้วก็เยาะเย้ยเราชัด
กลัวแขนเนี่ย
ๆถอดแขนฟาดเลย ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง
โหเสียด้วย
เราขอท้าสู้กับเจ้า
ลิเกบ้านมึงนั่งเล่นเหรอ แล้วมึงขี้เกียจแล้วมึงออกมาทำไมเนี่ย
เอา
ว่าใครวะ
ฮะ ขี้เกียจมึงเข้าไปดิ
เออเข้าไปเลย
กินลงกินแรง
ว่าใคร
นอกเรื่องครับพี่น้องนะครับ
เออก็อยากจะได้รางวัล กระโดดทำส้นตีนอะไรล่ะ
มึงว่าใครวะ ลิเกขี้เกียจขี้เกียจทั้งบ้าน
ไม่เหมือนลิเกขี้ขโมยหรอก
โอ้โห
พระราชธิดาอุรสา เมื่อครู่นี้กระหม่อมฉันได้ยินผิดไปหรือเปล่าเนี่ยค่ะ องค์หญิงบอกกระหม่อมฉันว่า ต้องการที่จะประลองฝีมือกับกระหม่อมฉันนานยง
ใช่กล้าหรือเปล่า
<laughs> องค์หญิง เราจะมาประลองฝีมือกัน ประลองเฉยๆโดยไม่มีรางวัล มันจะน่าสนใจได้ยังไงล่ะพี่ค่ะ มีรางวัลหรือเปล่า
อยากจะได้อะไร ขอมาเลย
จริงอะ
จริงสิ
ขออะไรก็ให้นะ
ขออะไรล่ะ
ปีใหม่แล้ว
ฮะ
ขอ
ฮะ ไปแล้ว
เห็นไหม
คุณหญิง น่าเกลียดมากเลยไหมคะใช่ไหมคะน่าเกลียดไหมคะพอปีใหม่แล้วขออย่างนี้เหรอ
อะไร ขอ
ขออะไร
ขออะไรวะ
ขอ
ขอ
ขอขออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรของมึง
เอะอะโวยวาย พูดฉันก็รู้แล้วไอ้เนี่ยคืออะไร
ไม่รู้
มึงรู้ป่ะ
รู้ปะล่ะ
ไม่ ไม่รู้
อ่ะ
แล้วมึงพูดทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไอ้นี่ไม่รู้แต่ถ้าอย่างเงี้ยรู้เลย
อะไรอ่ะ
อะไร
อ้าว ลิโพ
โอ้ยบ้าคาราบาว
ก็สองนิ้วเหมือนกัน
มึงกินที่ไหนมาเนี่ย
ได้ แต่ถ้าข้าชนะเจ้าข้าขอตัดหัวเจ้า
ไม่ตัดหัวเรานานยม เอาเถอะพี่ยะค่ะตั้งใจเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน แต่ ดูจากท่าทางถ้าจะไปลองฝีมือกับองค์หญิงแล้ว กระหม่อมฉันว่าผ้าผืนเดียวก็คงจะชนะได้นะพี่ยะค่ะ ลุงเอาผ้าให้หนานยงหน่อย
เอาขนจมูกนะขนจมูกขนจมูกสู้
ดูถูก
อย่าบ้านะเฮ้ยไปหยิบผ้ามา
เอาผ้ามาดิยืน
จะดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
ฟังกระหม่อมฉันนะพี่ยะค่ะ
ยืนเท้าแล้วก็เขาหักมาอีก
กระหม่อมฉันจะใช้ผ้าเพียงผืนเดียวเพื่อไปลองฝีมือกับองค์หญิงส่วนองค์หญิงจะเลือกอาวุธอะไรก็ได้ตามใจองค์หญิงเลยและอย่าลืมนะเราสัญญากันไว้แล้วแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะรู้หรือเปล่าพี่ยะค่ะ
เสมอคือเสมอ
คอยดูนะ ปวดดีนะจะฟันให้คอขาดกระเด็นเลย
อะไรนะ
เฮ้ย
ไม่ยืน
ตกใจหมดเลย
ยังเย็น
อย่าเพิ่งไปหอ
ไม่อยากข่มเหง ผู้หญิง
เดี๋ยวถ้าเกิดแพ้นะ
หวัดดีนะ
ไม่อยากยุ่ง กับคนหญิง
เอา
มึงแพ้มึงโดนแน่
มองแล้วเป็นสิ่ง ยุ่งเหยิง ถ้าหากจะคิด บังคับ เรา ขอรับคำท้า
จริงหรือเปล่า
แพ้มึงโดน
เราจะใช้ผืนผ้า เพราะเมตตา คนเลิง
เขาจะใช้ผ้าเก่ามาให้
ตัดคอแล้วไล่นะ
ให้เธอ เลือกอาวุธ
ให้ดิ
แล้วใช้ให้สุด
ไหนผ้า
ฝีมือ ถ้าแพ้ท่าน ยอมนับถือ ยอมสิ้นชื่อ
ให้มันจริงเถอะ
สิ้นเชิง
ไม่ให้
ถ้าแพ้เธอ
ไหนผ้าล่ะ
ยอมรับ ยอมให้เธอจับเราฆ่า
เอาแล้ว
สงสารผู้ชายใจกล้า
ไม่ให้
จะยืนน้ำตาไหล จัง
ใจเฮ้ยใจเย็นดิ
เราอยากจะสอน คนจริง ที่เห็น ผู้หญิงเป็นแมว หากไม่สอนเสียมั่งแล้ว เจ้าคงไม่แคล้วทำลอง
มึงไม่ให้
นี้ จะสอนความรู้ให้กับ
จะเล่น
เจ้าหนู
มึงโหดประเภทไหนเนี่ย
ระเริง
มึงไม่ให้แล้ว
สู้เลยไหมคะ
และแล้วการต่อสู้ที่ได้เกิดขึ้น
ได้หรือยังลุงจะไปลองฝีมือแล้วเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วหลาน
อ่ะ หลาน แค่นี้
เออ ก็เท่านั้นแหละ
ใจเย็น
อีกฝ่ายหนึ่งมีผ้าเป็นอาวุธ อีกฝ่ายหนึ่งมีมีด
ไปเลยเมื่อไป
อวดดีนะใช่ไหม
ดูซิว่าใครจะชนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
โอ้
รู้จักน้อยไป
ผ้าเบา
แค่ผ้าจะมาสู้อะไรได้คอยดูนะพี่นะปากดีนี่จะฟันให้คอขาดกระเด็นเลย
ทำมันไม่พออกพอใจ
ผ้าจะไปทำอะไร ฮะ อะไรเก่งนักเหรอ เก่ง ทำไมอ่ะ
อย่า
จะสู้ได้เหรอวะขนาดจะสู้แล้วยังไม่ลืมตาเลย
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
มันมีอยู่แค่เนี้ย
หลาน ลุงว่าผ้าอย่าไปใช้เลยใช้หมวกลุงดีกว่า
เดี๋ยวยอดขาดเลย
ทำไม
ทำไม
หาเรื่องแล้วเล่นดูรุ่นมั่ง
ทำไมอ่ะแก่แล้วจะทำไม ฟันที่โดนกันเถอะ
โอ้โหครับเนี่ย
ฟันมาเลย ได้จริงก็ฟันมา
คนเก่งได้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย
และแล้ว
หยุด
ปล่อยนะ
เพลงดาบสุริยันจันทราต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าร้องดาว
ทำอะไรเนี่ยปล่อยนะ บอกให้ปล่อย ปล่อยนะ
แพ้แล้วนี่อาวุธก็ไม่อยู่ที่มือแล้วแบบนี้นะแพ้เห็นเห็น
ทำแบบนี้ได้ไงเล่า ขี้โกงนี่
แพ้แล้วก็ยอมรับว่าแพ้ก่อนสิพี่ค่ะ
ไม่ปล่อยนะบอกให้ปล่อยไงทำแบบนี้ได้ไงเล่า
แพ้แล้ว บอกก่อนว่ายอมแพ้แล้ว
ขี้โกงนี่ ก็บอกว่าไม่ไงปล่อยนะ
ถ้าจะทำตามสัญญาก็ได้
บอกให้ปล่อย
เร็วตะคริวมา
ปล่อยนะปล่อย
ตาคิวอายุเท่าไหร่
ปีนี้สามสิบโถ นี่เร็วทำตามสัญญาก่อน เร็ว
บอกว่าไม่ไงปล่อยนะ
ไม่ตลกจังวะ แม่นาง
ทำไมงั้นก่อนนะ
เอาเอาหมวกไปไกลๆเกียรติ
เพื่อนแม่นางเสร็จแล้วแน่
ไม่งั้น
ปล่อยนะ
มึงแพ้แล้ว
ถ้าไม่ทำตามสัญญาได้ก่อให้ตายเลยจอย
ทำไม่ได้
อ่ะทำตามสัญญาไปก่อน
ไอ้ตีนเกะกะแล้วเกิน
ลุกขึ้นมา
เดี๋ยว
ลุกขึ้นมา
ไม่เคย
เดี๋ยว
ตามสัญญาก่อน
โอ้ทำเป็น
ทำไรลูก
ทำเป็นขัดขืน
ไม่ทำไร
ไอ้นี่ไง
ฮะ เยี่ยหน้ามันเนี่ย
เร็ว
จ้า
มือแขนเกะกะเลย ยัง ยังอีก
ไม่ยอมแล้ว
อ่ะ
ทำเป็นคงเป็นเขิน
เอาอีกแล้ว เล่นแบบนี้ก็แพ้นะสิ แพ้เลย
ฟังเสียงร้องจากพระเอกสนรามและก็น้องดวงข้าว
ขี้โกงนี่
ขอ ขอถามสักคำดวงตาคนงามรักสอนราบ้างหรือยังตั้งเจ็ดแปดปีเดินหน้าเวทีของพระผู้นาง
เสียงปรบมือครับพี่น้อง กราบขอบคุณครับ
ตั้งแต่เล็กๆสองเเรายังเด็กชื่อเสียงไม่ดัง
เชิญรับรางวัลทางด้านนู้นนะครับ
สวรรค์สรรสร้างให้เราโด่งดัง
รางวัลทางด้านขวามือครับของใคร
คู่ กั น
โอ้ ทั้งชอบก่อน
กราบขอบคุณครับ
คนหน้า มนต์ทำเหมือนเป็นคน
พ่อตกตอนหลัง
เคยชอบกันผู้ชมหญิงชายของมามากมายไม่อายหรือไง
ขอบคุณครับ
ไม่สวยเลย
เรานั้นมา คู่กัน ก็แล้วแต่เธอเพราะว่าสวรรค์สร้างสมเรามา
ทำไมขี้เหร่จัง
บุญ พระวาสนาเราสองถ้าได้เป็นคู่ครองจะไม่ให้น้องขอยา
ขอบคุณครับ
มาร่วมกันสร้างรังรักนะพี่ยา
สายเลือดอยุธยาให้คนทั่วลาเขาลือ
ขอ บันดาลดล
เก้า
หลวงพ่อมงคล มาพิที่เรื่อง
รับรางวัลทางด้าน
ลือ
โปรดจงประทานพรกับลูกหลานของท่าน สักมือ ลูกจะสืบสานสิ่งไทยโบราณให้ดังระบือ
ให้โลกเขาลืออย่าลืมชื่อ ดวงเก้า
สอนราม
เดี๋ยวเข้ามา
เมื่อยแทนเลย เดินเป็น มอไซค์เนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เริ่มจากบางเองนะคะขอบคุณ ค่ะ
บุญพระวาสนาเราสองถ้าได้เป็นคู่ครองจะไม่ให้น้อง ขอยา
มาร่วมกันสร้างรังรักนะพี่ยา
สายเลือดอยุธยาให้คนทั่วลาเขาลือ
ขอ บันดาลดล หลวงพ่อมงคลมาพิที่เรื่องลือ
โปรดจงประทานพรกับลูกหลานทุกท่าน
ขอบคุณนะครับ
สักมือ
มีลูกคอด้วย
เราจะสืบสานสิ่งไทยโบราณที่ดังระบือ
ให้โลกเขาลืออย่าลืมชื่อ ดวงเก้า
สอนราม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ